การมีทัศนคติที่ดีมีความสำคัญอย่างมากต่อเสน่ห์ของเรา เพราะทัศนคติที่ดีช่วยให้เรามีการแสดงออกที่เป็นมิตร และดึงดูดผู้อื่น เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะดูเป็นคนที่มีความมั่นใจ และสามารถสร้างความประทับใจแรกให้กับทุกคนที่พบเจอ คนที่มีทัศนคติที่ดีมักจะมีรอยยิ้มที่อบอุ่น และท่าทางที่เป็นกันเองทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ การแสดงออกที่เป็นบวก และมีความสุขทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความสุข และความเชื่อมั่นในตัวเรา ทัศนคติที่ดีช่วยให้เราเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก และสามารถมองเห็นโอกาสในทุกๆ สถานการณ์ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือความยากลำบาก ทัศนคติที่ดีช่วยให้เรามีกำลังใจในการก้าวไปข้างหน้า การแสดงออกถึงทัศนคติที่ดีทำให้เราดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ เพราะมันสร้างความรู้สึกดี และความน่าสนใจให้กับผู้อื่น เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเรามักจะเป็นคนที่มีความสงบ และมีความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ ทัศนคติที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเป็นคนที่ดูดีในสายตาคนอื่น แต่ยังทำให้เราเป็นคนที่มีความสามารถในการแก้ปัญหา และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ทัศนคติที่ดีช่วยให้เราไม่ติดอยู่กับความเครียดหรือความวิตกกังวล เราจะสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีสติและมั่นใจ การที่เรามีทัศนคติที่ดีทำให้เราเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ และสามารถควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ต่างๆ ได้ สิ่งนี้ทำให้เราดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง และเป็นคนที่คนรอบข้างสามารถพึ่งพาได้ ทัศนคติที่ดีช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน การแสดงออกถึงความเคารพ และการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะทำให้เราดูเป็นคนที่ใส่ใจ และมีความเป็นมิตร เสน่ห์ที่เกิดจากทัศนคติที่ดีไม่ใช่แค่การดูดีภายนอก แต่มันคือการสร้างบรรยากาศที่ดีในทุกสถานการณ์ทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความอบอุ่น และความสบายใจ ทัศนคติที่ดีไม่เพียงแค่ส่งผลต่อการสร้างความสัมพันธ์ แต่ยังช่วยให้เรามีความสุข และมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ มันทำให้เราเป็นคนที่สามารถเผชิญกับความท้าทายได้ และสามารถเติบโตจากประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น การมีทัศนคติที่ดีทำให้เรามีความสามารถในการมองโลกในแง่บวก ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้อื่นให้เข้ามาหาเรา ทัศนคติที่ดีทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ เพราะมันสร้างความรู้สึกดีให้กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะในด้านการทำงานหรือชีวิตส่วนตัว มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่น่าคบหามากยิ่งขึ้น การมีทัศนคติที่ดีช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุข และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นในทางที่ดี การมีทัศนคติที่ดี จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรา มีเสน่ห์และเป็นที่รักในทุกๆ สถานการณ์ การมีทัศนคติที่ดีทำให้เราเป็นคนที่มีความสามารถในการปรับตัว ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป หรือเมื่อเราต้องเผชิญกับความท้าทาย การยืดหยุ่นและไม่ยึดติดกับความคิดลบทำให้เราสามารถหาทางออก เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะสามารถมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ ในทุกปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้น มันทำให้เราก้าวข้ามผ่านความยากลำบากไปได้อย่างมั่นคง และกลายเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทั้งทางกายและใจ นอกจากนี้การมีทัศนคติที่ดี ยังช่วยให้เราเป็นคนที่มีพลังบวก เมื่อเรามีพลังบวกภายในตัวเองเราจะสามารถส่งต่อพลังนั้นให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงาน เมื่อคนอื่นรู้สึกถึงพลังบวกจากเราพวกเขาก็จะรู้สึกมีแรงบันดาลใจ และพร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆด้วยความมุ่งมั่นเช่นเดียวกัน ทัศนคติที่ดีทำให้เราเป็นคนที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ เมื่อเรามองโลกในแง่บวกเราจะไม่ถูกขัดขวางจากความกลัวหรือข้อจำกัด แต่จะสามารถมองหาวิธีใหม่ๆในการแก้ปัญหา เราจะมองเห็นหนทางที่คนอื่นอาจมองข้ามไป การมองโลกในแง่ดีทำให้เรามีจิตใจที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มันทำให้เรามีความสามารถในการทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีขึ้น และสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือในชีวิตส่วนตัว การที่เราแสดงความเข้าใจ และการยอมรับในตัวผู้อื่น จะช่วยให้เราเข้ากับคนได้ง่าย และไม่เกิดความขัดแย้ง ทัศนคติที่ดีทำให้เรามีความสุขในตัวเอง เพราะเมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะไม่ปล่อยให้ความเครียด หรือความไม่พอใจมาทำลายความสุขในชีวิตของเรา การไม่ยึดติดกับความคิดลบ และการมองโลกในแง่บวกทำให้เรามีความสุขจากภายในตัวเอง และสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตได้ดีขึ้น เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีมันจะช่วยให้เรามีความสุขที่ยั่งยืน และสามารถสร้างเสน่ห์ที่ไม่เพียงแค่จากภายนอกแต่จากภายใน มันเป็นเสน่ห์ที่สามารถดึงดูดผู้อื่นให้เข้ามาหาเรา และทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าคบหามากขึ้น ทัศนคติที่ดีไม่เพียงแค่ทำให้เราดูดีในสายตาของคนอื่น แต่ยังช่วยให้เรามีความสงบในใจแม้ในช่วงเวลาที่ชีวิตท้าทาย การรู้จักปรับตัวและไม่ยอมแพ้เมื่อเจอปัญหา ทำให้เราดูเป็นคนที่เข้มแข็ง และมีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ เมื่อเรามีทัศนคติที่ดี เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราได้ ไม่ว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ทัศนคติที่ดีทำให้เราไม่รู้สึกย่อท้อ หรือหมดกำลังใจ แต่มันช่วยให้เราเห็นแสงสว่างที่อยู่ข้างหน้า และเดินต่อไปได้ อีกทั้งทัศนคติที่ดียังทำให้เราเป็นคนที่ไม่เอาแต่ความสำเร็จส่วนตัว แต่พร้อมที่จะยินดีในความสำเร็จของคนอื่นด้วย การยินดีและสนับสนุนผู้อื่นสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้เราดูเป็นคนที่มีความอ่อนโยน และเข้าใจผู้อื่น ทัศนคติที่ดียังช่วยให้เรารู้จักพอใจในสิ่งที่เรามี และไม่มองข้ามสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต เมื่อเรารู้สึกพอใจและขอบคุณในทุกสิ่งที่มี มันทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขจากภายในตัวเอง และเสน่ห์ที่เกิดจากการเป็นคนที่มีความสุขนี้ สามารถดึงดูดผู้อื่นได้ในทุกๆด้านของชีวิต ทัศนคติที่ดีไม่ได้หมายถึงการมองโลกอย่างไร้เดียงสา หรือไม่เห็นปัญหา แต่หมายถึงการเลือกที่จะมองโลกในแง่บวก และหาวิธีในการปรับตัว และเติบโตจากประสบการณ์ มันช่วยให้เราเป็นคนที่มีพลังในการเผชิญกับความท้าทาย และมีความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเรามีทัศนคติที่ดี เราจะไม่ติดอยู่กับความคิดที่ทำให้เราเสียเวลา แต่เราจะมุ่งไปข้างหน้า และใช้ทุกโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา นอกจากนั้นทัศนคติที่ดีทำให้เรากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง เพราะเสน่ห์นั้นไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นเรื่องของการที่เรามีความมั่นคงในตัวเอง และสามารถทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความดีงามในตัวเรา การมีทัศนคติที่ดีช่วยให้เราเป็นคนที่น่าคบหามากขึ้น เพราะมันทำให้เราเป็นคนที่มีความมั่นใจ และแสดงออกถึงความเมตตาและการให้เกียรติผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้เรามีเสน่ห์ที่ยั่งยืน และน่าประทับใจ การมีทัศนคติที่ดียังช่วยให้เรากลายเป็นคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะมีพลังในการช่วยเหลือ และสนับสนุนผู้อื่น การแสดงออกถึงความจริงใจ และความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ ทำให้เรากลายเป็นคนที่คนอื่นอยากอยู่ใกล้ ไม่เพียงแค่ทำให้เรามีเสน่ห์ในด้านความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่ยังส่งผลต่อการทำงานร่วมกับคนอื่นด้วย เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีในการทำงาน เราจะสามารถส่งเสริมบรรยากาศที่ดีในที่ทำงาน และช่วยให้ทีมงานมีความร่วมมือกันได้อย่างราบรื่น การมีทัศนคติที่ดีทำให้เราไม่ยึดติดกับความล้มเหลว แต่เรียนรู้จากมันและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ทัศนคติที่ดีทำให้เราไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และไม่ถูกจำกัดด้วยความกลัวหรือข้อจำกัดของตัวเอง การที่เรามีทัศนคติที่ดี จึงช่วยให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ เพราะมันทำให้เราเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตด้วยใจที่เปิดกว้าง ทัศนคติที่ดียังทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ตัดสินผู้อื่น และมีความเข้าใจในความแตกต่างของแต่ละคน มันทำให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า และรู้สึกถึงความผูกพันที่ยั่งยืนในระยะยาว นอกจากนี้ทัศนคติที่ดียังช่วยให้เราเป็นคนที่มีอารมณ์ดี และไม่ปล่อยให้สิ่งรบกวนหรือปัญหามาทำลายจิตใจของเรา เมื่อเรามีอารมณ์ดีและมองโลกในแง่บวก มันทำให้เราเป็นคนที่ดูมีพลัง และมีเสน่ห์อย่างไม่รู้ตัว การมีทัศนคติที่ดีไม่ได้หมายถึงการไม่เคยมีปัญหา หรือไม่เคยเจออุปสรรคในชีวิต แต่มันคือการเลือกที่จะมองหาโอกาสในทุกๆ สถานการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเราก็สามารถเติบโตจากมันได้ สิ่งนี้เองที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าคบหา และมีเสน่ห์ที่ยั่งยืนในทุกๆด้านของชีวิต ทัศนคติที่ดีช่วยให้เรามีเสน่ห์ที่ไม่เพียงแค่ภายนอก แต่มันส่งผลต่อความรู้สึก และพลังที่เราแผ่ออกไปให้กับผู้อื่น และทำให้เรากลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้และสนับสนุน เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีมันไม่เพียงแค่ช่วยให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ยังช่วยให้เรามีความสามารถในการสร้างโอกาสใหม่ๆในชีวิต การมองโลกในแง่ดีทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และยินดีที่จะเผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ทัศนคติที่ดีทำให้เรามีความสามารถในการรับมือกับความเครียด และลดความวิตกกังวลที่เกิดจากปัญหาหรืออุปสรรค มันช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความคิดลบ แต่สามารถหาวิธีที่จะก้าวข้ามไปได้อย่างมั่นคง การที่เรามีทัศนคติที่ดี ยังทำให้เราเป็นคนที่มีความมั่นใจ เมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเองเราจะไม่กลัวที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ไม่กลัวที่จะทดลองและเรียนรู้จากความผิดพลาด ทัศนคติที่ดีช่วยให้เรามองเห็นความสำคัญในทุกๆ สิ่ง และช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และมีความหมาย มันช่วยให้เราไม่หยุดอยู่ที่ที่เราเป็น แต่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง และเติบโตไปในทางที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ เมื่อเรามีทัศนคติที่ดี มันทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เพราะเมื่อเรามองโลกในแง่บวกเราจะไม่จำกัดตัวเอง และพร้อมที่จะค้นหาแนวทางใหม่ๆ ในการทำสิ่งต่างๆ ทัศนคติที่ดีไม่เพียงแค่ทำให้เรามีเสน่ห์ แต่ยังทำให้เรามีพลังในการผลักดันตัวเอง และช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าแม้ จะต้องเผชิญกับอุปสรรค การมีทัศนคติที่ดีทำให้เราเป็นคนที่น่าสนใจ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความสุขภายในตัวเรา สิ่งนี้ช่วยให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นคงในตัวเรา และทำให้เรากลายเป็นที่พึ่งพาของผู้อื่นได้ ทัศนคติที่ดีทำให้เรามีเสน่ห์ในด้านที่ไม่สามารถจับต้องได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาจากภายใน และทำให้เรากลายเป็นคนที่มีพลังบวกที่แผ่ออกไปทั่ว ไม่เพียงแค่ทำให้เราเป็นคนที่ดูดี แต่ยังทำให้เราเป็นคนที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ การมีทัศนคติที่ดี จึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืน และทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าสนใจ และน่าคบหามากยิ่งขึ้น เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราก็จะเป็นคนที่พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ ทัศนคติที่ดีช่วยให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ และทำให้เรามองเห็นมันเป็นบทเรียนที่มีค่า การไม่ยอมแพ้และยังคงพยายามในทุกๆ วันทำให้เรากลายเป็นคนที่มีพลัง และสามารถต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิต สิ่งนี้ทำให้เราไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จ แต่ยังเป็นคนที่มีความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น การที่เรามีทัศนคติที่ดีทำให้เราเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง และมีความพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด การยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต และมองมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ช่วยให้เรามีทัศนคติที่เปิดกว้าง และมีความยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือความท้าทายอะไรเราก็สามารถจัดการกับมันได้ การที่เรามีทัศนคติที่ดีไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความสุข แต่ยังช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และมีความหมายกับคนอื่น เพราะทัศนคติที่ดีเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเมตตา และความเข้าใจในผู้อื่น มันทำให้เราไม่ตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เห็นเพียงแค่ภายนอก แต่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ภายใน และความพยายามของแต่ละคน เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะรู้สึกขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเราจะมองมันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า ทัศนคติที่ดีช่วยให้เรามองเห็นโลกในแง่บวก และทำให้เรามีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่เราได้รับในชีวิต ไม่เพียงแต่การมองโลกในแง่ดี แต่การยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบ และการยืดหยุ่นทำให้เรามีเสน่ห์ มันทำให้เราเป็นคนที่สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ และยังสามารถส่งต่อความสุขนั้นให้กับคนอื่นได้ด้วย ทัศนคติที่ดีทำให้เรากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะในเรื่องการทำงานความสัมพันธ์ หรือการเผชิญกับอุปสรรค และเสน่ห์นี้ไม่ได้มาจากภายนอก แต่เป็นสิ่งที่เกิดจากความมั่นใจความสงบ และความเข้าใจในชีวิต เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะกลายเป็นคนที่สามารถสร้างบรรยากาศที่ดีรอบตัวได้ คนที่มีทัศนคติที่ดีมักจะเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังบวก และสามารถเปลี่ยนแปลงบรรยากาศรอบตัวให้ดีขึ้นได้อย่างง่ายดาย สิ่งนี้ทำให้เราเป็นคนที่น่ารักและน่าคบหามากขึ้น เพราะคนรอบข้างจะรู้สึกถึงความสุข และความสบายใจเมื่ออยู่ใกล้เรา ทัศนคติที่ดีทำให้เรามีความสามารถในการทำให้คนอื่นรู้สึกดี เพราะเมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเรามักจะมีการพูดคุยที่ดี และแสดงออกถึงความเข้าใจ การฟังและให้คำแนะนำที่ดีในช่วงเวลาที่ผู้อื่นต้องการ ทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าชื่นชม และเป็นที่พึ่งพาของคนอื่น ทัศนคติที่ดีทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขในการทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เราจะมองหาความสุขในทุกๆสิ่งที่เราทำ และมันจะสะท้อนออกมาเป็นพลังบวกที่ดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามาใกล้ ทัศนคติที่ดีช่วยให้เรามีความกล้าหาญในการเดินทางตามความฝัน เพราะเรารู้ว่าไม่ว่าเราจะเผชิญกับความท้าทายอะไร เราก็จะสามารถก้าวผ่านมันไปได้หากเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง ทัศนคติที่ดีช่วยให้เรามีความยืดหยุ่น และสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาที่สิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เราไม่ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในภาวะท้อแท้ แต่เราจะมองหาวิธีใหม่ๆ ในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีมันทำให้เราไม่มองโลกในแง่ลบ แต่หันมามองหาความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์ และไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงหรือทดลองสิ่งใหม่ๆ ทัศนคติที่ดียังทำให้เรากลายเป็นคนที่สามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีได้ การพูดคุยที่เต็มไปด้วยความเข้าใจการแสดงออกถึงความใส่ใจในคนรอบข้าง ทำให้ทุกคนในสภาพแวดล้อมรู้สึกถึงความอบอุ่นและการยอมรับ ทัศนคติที่ดีเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถเปิดรับโอกาสใหม่ๆ และทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า และความหมายในทุกๆวัน มันทำให้เราไม่มองข้ามโอกาสในการเติบโตและการเรียนรู้ แต่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าในทุกๆก้าวของชีวิต ทัศนคติที่ดีไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในการสร้างเสน่ห์ภายนอก แต่มันยังช่วยให้เรามีความมั่นคงภายใน เมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเอง และมองโลกในแง่ดี มันทำให้เราสามารถดึงดูดโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตได้ ทั้งในด้านการทำงาน และความสัมพันธ์ส่วนตัว ความมั่นใจนี้ไม่ได้มาจากการพยายามทำให้คนอื่นพอใจ แต่จากการที่เราเข้าใจในคุณค่าของตัวเอง และการพัฒนาไปข้างหน้า ทัศนคติที่ดีทำให้เรากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างยั่งยืน เพราะมันสะท้อนออกมาจากภายในตัวเรา เป็นความจริงใจและความอ่อนโยนที่แสดงให้เห็นผ่านการกระทำและคำพูด เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ และไม่ห่วงใยเกินไปกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ การมีทัศนคติที่ดีทำให้เราเป็นคนที่มีชีวิตที่มีความหมาย เราไม่ปล่อยให้ปัญหาหรือความล้มเหลวมาทำให้เราหยุดเดิน แต่เรากลับใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราเดินหน้าต่อไป ทัศนคติที่ดีช่วยให้เรากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร มันเป็นเสน่ห์ที่มาจากการยอมรับ และเข้าใจในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง การยิ้มและการมองโลกในแง่ดีทำให้เราดูเป็นคนที่มีพลังบวก และดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้น เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะไม่มองโลกในแง่ลบ แต่จะมองหาความดีและโอกาสในทุกสถานการณ์ มันทำให้เรามีเสน่ห์ที่ไม่เพียงแต่ภายนอก แต่ยังเป็นความน่ารักที่มาจากใจและการกระทำที่ดี ทัศนคติที่ดีเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และทำให้เราเป็นคนที่น่าคบหามากขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่คือการที่เรามีความมั่นใจในตัวเอง มีความเข้าใจในผู้อื่น และสามารถทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เรา ทัศนคติที่ดีคือเสน่ห์ที่สามารถทำให้เราเติบโตทั้งภายในและภายนอก และทำให้เรามีความสุขกับชีวิตที่เรากำลังสร้างขึ้น